ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ปืนล่าท็อปโฟร์อาร์เซนอลกำลังคึกซาก้าตัวจริงล่าชัยถิ่นวัตฟอร์ด ปืนใหญ่ทีมอันดับ หก ของกุนซือมิเกล อาร์เตต้าเฮมา สาม เกมติดต่อกันในลีก โดยยังมีลุ้นท็อปโฟร์หากเก็บชัยนัดตกค้างได้หมด ความพร้อมวางบูกาโย่ ซาก้านำทัพ ยกพลบุกวัตฟอร์ดทีมอันดับ สิบเก้า ที่ต้องดิ้นรนหนีตายวางเอ็มมานูเอล เดนิสเป็นตัวทีเด็ดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คืนวันอาทิตย์ที่ หก มีนาคมนี้ปรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วัตฟอร์ดปะทะอาร์เซนอล ถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล เอช ดี หนึ่ง เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สนามวิคาเรตโรด วัตฟอร์ดไม่ชนะใครมา สอง เกมติดต่อกันในลีกหลังออกไปเสมอกับแมนยูไนเต็ด ศูนย์ต่อศูนย์ ในเกมลีกนัดล่าสุด ทำให้เจ้าบ้านจมอยู่ในโซนตกชั้น หลังมี สิบเก้า แต้มจากการลงสนามไปแล้ว ยี่สิบหก นัดในฤดูกาลนี้ ความพร้อมในเกมนี้รอยฮอดสันผู้จัดการทีมชาวอังกฤษจะไม่สามารถใช้งานอิสไมลาซา วิลเลียมทุสเอกอง ปีเตอร์ อีเตโบ และนิโคลาเอ็นคูลู ที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวน แต่มีข่าวดีก็คือกีโก้เฟเมเนียที่หายจากโรคเลี่ยงกลับมาเป็นตัวเลือกในการจัดทัพได้อีกครั้ง ทางด้านแดนกอสลิงถูกเพิ่มเข้ามาอยู่ในรายชื่อผู้เล่น ยี่สิบห้า คนสำหรับการลงสนามในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษช่วงที่เหลือของซีซั่นนี้ ส่วนการจัดทัพคาดว่าอดีตกุนซือคริสตัลพาเลซจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยที่โจโชคิงจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า พร้อมกับมีเอมานูเอลเดนิสและเคนเซม่าขนาบข้างในพื้นที่ริมเส้นขวาและซ้ายตามลำดับ ขณะที่ในแดนกลางเป็นหน้าที่ของมุสซาซิโซโก อิมรานลูซาและทอมเคปเวอรี่คอยเดินเกม ทางด้านตำแหน่งเซตแบ็กใช้งานเค้กแคทคาร์ดและซามีคุมหลังบ้านอยู่ด้านหน้าผู้รักษาประตู อย่างเบนฟอสเตอร์ที่ทำหน้าที่เฝ้าเสา อาร์เซนอลชนะมา สาม เกมติดต่อกันในลีกหลังเปิดบ้านเฉือนชนะวูล์ฟแฮมป์ตัน สองต่อหนึ่ง ในเกมลีกนัดล่าสุด ทำให้ทีมเยือนมี สี่สิบห้า แต้มจากการลงสนามไปแล้ว ยี่สิบสี่ เกม และขับเคี่ยวตำแหน่งท็อปโฟร์ในฤดูกาลนี้ โดยมีแต้มตามหลังแมนยูไนเต็ดทีมอันดับ สี่ อยู่ สอง แต้ม แต่แข่งน้อยกว่า สาม เกม สภาพทีมในเกมนี้มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมชาวสเปนจะต้องเช็คความฟิตของทาเคโร โทมิยาสุที่โดนโรคเลี่ยงเล่นงาน แต่มีข่าวดีคือเอมิล สมิธ โรว์หายจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลับมาฝึกซ้อมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และพร้อมเป็นตัวเลือกในการจัดทัพอีกครั้ง ส่วนการจัดทัพคาดว่ากุนซือเลือดกระทิงดุจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยที่อเล็กซองลากาแซตจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า พร้อมกับมีบูกาโย่ ซาก้า มาตินโอเดกาดและกาเบรียล มาติโนลี ปั้นเกมสนับสนุนอยู่ด้านหลัง ขณะที่ในแดนกลางเป็นหน้าที่ของกรานิต ชาก้าและโทมัสปาเตคอยเดินเกม ทางด้านตำแหน่งเซตแบ็กใช้งานเบนไวท์และกาเบรียลมากันเยส คุมหลังบ้านอยู่ด้านหน้าผู้รักษาประตู อย่างอารอนแรมสเดลที่ทำหน้าที่เฝ้าเสา รายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนาม วัตฟอร์ด สี่ สาม สาม เบน ฟอสเตอร์ เชอร์มี่ เอ็นกาเกีย เครกแคทคาร์ด ซามี ฮัตซาเน่ กามารา มูซาซิโซโก อิมราน ลูซา ทอม เคเวอรี่ เอมมานูเอล เดนิส โจชูคิง เคนเซมา เทรนเนอร์รอย ฮอดสัน อาร์เซนอล สี่ สอง สาม หนึ่ง อารอน แรมสเดล เซดิก โซลาเรส เบนไวท์ กาเบรียล มาคันเยส คีแรน เทียนี โทมัส ปาเต กรานิต ชากา บูคาโย ซากา มาติน โอเดกาด กาเบรียล มาติโนลี อเล็กซอง ลากาเซต เทรนเนอร์ มิเกล อาร์เตต้า ผู้ตัดสิน เครก พาวสัน โทมิไม่พร้อม ลูกยิงไกลปาเต บทสัมภาษณ์อาร์เตต้าก่อนเกมบุกเยือนแตนอาละวาด มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่บุกไปเยือนวัตฟอร์ดในเกมพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้ หากพวกเขาเก็บชัยชนะในเกมนี้ได้ และผลการแข่งขันของทีมคู่แข่งเป็นใจ อาร์เซนอลมีโอกาสขยับแซงขึ้นไปอยู่ในอันดับสี่ของตารางคะแนนในสัปดาห์นี้เลย ความพร้อมล่าสุดของทีม เหมือนกับเมื่อสัปดาห์ก่อนเรายังคงมีความไม่ชัดเจนเกี่ยวกับโทมิยาสุ ที่เหลือผมคิดว่าพวกเขาอยู่ในสภาพร่างกายที่ดี การถูกยกเป็นตัวเต็งในตำแหน่งอันดับสี่ ผมไม่ทราบ ผมคิดว่ามันคือเรื่องดี เพราะเราต้องการที่จะลงเล่น และความเป็นจริงก็คือเรายังไม่อยู่ในอันดับสี่ แต่เรายังอยู่อันดับหก ถ้าเราสามารถชนะในเกมที่เหลือ เรารู้ว่าจะไปยังจุดนั้น แต่ยังเหลือเส้นทางอีกยาวไกล และเรามีสมาธิกับเกมเจอวัตฟอร์ด การได้มีเวลาซ้อมมากขึ้นส่งผลกับฟอร์มของทีมใช่หรือเปล่า มันมีหลายๆเหตุผล เพราะเราก็ต้องเล่นกับเชลซี แต่พวกเขาต้องไปเล่นชิงแชมป์สโมสรโลก เราต้องเล่นกับลิเวอร์พูล แต่พวกเขามีเกม เอฟ เอ คัพด้วย ช่วงเวลาที่เรามี เราพยายามจัดการกับสถานการณ์ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ และที่ผ่านมาก็ถือว่าดี ฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจของปาเต ผมคิดว่าเมื่อคุณซื่อสัตย์กับตัวเอง และเมื่อคุณประเมินตัวเองในแบบที่โทมัสปาเตทำต่อสาธารณะ มันเป็นสิ่งที่หาได้ยากนัก แต่เขาเลือกที่จะทำ เพราะเขาเชื่อว่าเขาสามารถทำอะไรได้มากกว่านั้นเพื่อทีม อาจจะเป็นเรื่องจริงที่เขาไม่มีปัญหาบาดเจ็บมารบกวน นั่นคือสิ่งที่สำคัญ แล้วเขาอาจจะฟิตมากขึ้นกว่าเดิม ทำให้เขาทำหลายอย่างได้ดีขึ้น ลูกยิงไกลของปาเต เขากำลังฝึกซ้อม บางประตูที่เขาทำได้ในการซ้อม คุณจะต้องประหลาดใจ คุณต้องไม่เชื่อผมแน่ๆเลย หวังว่าคุณจะเห็นด้วยสายตาตัวเองเร็วๆนี้ เบนไวท์คุ้มค่ากับเงินที่ทีมจ่ายไป เขามีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยม การปรับตัวได้อย่างรวดเร็วของเขา และวิธีที่เขารับมือกับแรงกดดันกับหมายเลขเสื้อที่เขาใส่ และค่าตัวที่เราจ่ายเพื่อแลกกับเขา กับสิ่งที่เราต้องการจากเขา หากพิจารณาจากอายุของเขา เขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมแล้ว ทางคณะกรรมการผู้ตัดสินได้มีการโทรศัพท์มาหาเขาแบบส่วนตัวแล้วหรือยัง ไม่เลย อิสไมลาซาปีของวัตฟอร์ดซอแววพลาดลงเล่นเกมนี้ เขาเป็นตัวอันตรายของทางวัตฟอร์ด แน่นอนผมคิดว่าพวกเขายังมีคุณภาพอื่น ที่พวกเขาสามารถสร้างปัญหาให้กับเราได้ และผมคาดว่าจะต้องเจอกับเกมที่ยาก แปลกใจหรือไม่ที่รอยฮอดสันกลับมาคุมทีมอีกครั้ง แน่นอนเพราะครั้งสุดท้ายที่ผมได้คุยกับเขา เขาดูเหมือนจะตัดสินใจเลิกคุมทีม และได้ใช้เวลากับครอบครัวของเขา แต่นั่นคือสิ่งที่สวยงามของเกมที่คุณอยากมีมันอยู่ในชีวิต คุณจะคุมทีมไปจนอายุ เจ็ดสิบสี่ แบบปู่รอยหรือไม่ ผมไม่ทราบเหมือนกัน ถ้าคุณถามผมเกี่ยวกับชีวิตเมื่อ สิบ ปีก่อน ผมคงจะตอบคำถามผิดหมด ดังนั้นผมไม่รู้ ถ้าผมมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และยังมีความสุขพอๆกับปู่รอยในเกม ผมคิดว่าผมสามารถยืนตรงนั้นได้ ถ้าให้ตอบในวันนี้ กับสโมสรวัตฟอร์ดที่สนามซ้อมอยู่ติดกัน ผมมีเพื่อนบางคนในช่วงเวลาที่ผมเป็นนักเตะ และมันเป็นเรื่องง่ายมากๆ เพราะหลังจากการซ้อม คุณสามารถเจอกันได้ที่รถของคุณ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมาก เอดูก็ทำบางอย่างในการสร้างความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นมากขึ้น ผมคิดว่าเราสามารถช่วยเหลือกันและกันได้ในหลาย ๆ ทาง หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ